ทำไมเราแปรงฟันทุกวัน แต่ฟันก็ยังผุ หินปูนก็ยังขึ้น เหงือกก็ยังร่น วันนี้หมอมีคำตอบมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ หมอส้มจาก Tonsom Go Grow นะคะ สาเหตุที่ทำให้ฟันผุเหงือกร่นหรือว่ามีหินปูนเนี่ย มันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ แต่สาเหตุหนึ่งที่เจอบ่อยๆ นั่นก็คือเราแปรงฟันไม่สะอาด หรือเราอาจจะรีบแปรงมากเพราะเราตื่นสายละ หรือเราทำอย่างอื่นไปด้วย แปรงฟันไปด้วย มือเรามันแปรง ใจเราไม่อยู่กับแปรง อย่างที่สองก็คือ ถ้าเราตั้งใจแปรงแล้ว แต่เราแปรงไม่ถูกวิธี เราอาจจะแปรงฟันแรงมาก หรือเราแปรงไม่โดนมัน หรือเราแปรงไม่ครบทุกด้านทุกซี่นะคะ และอย่างสุดท้ายที่หมอคิดว่ามันสำคัญมาก นั่นก็คือเราไม่ค่อยใช้ไหมขัดฟันกัน ถ้าอยากจะฟันสะอาดเราก็ต้องสร้างเหตุกันก่อน วันนี้หมอเลยจะมาเล่าถึงวิธีการแปรงฟัน และก็ทำความสะอาดฟันอย่างถูกวิธี ให้ทุกๆคนไปลองทำกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะแปรงให้มันถูกวิธีเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าการแปรงฟันเป็นเรื่องสำคัญ คนที่มีสุขภาพฟันดีส่วนใหญ่ก็จะมีสุขภาพร่างกายทั้งหมดดี ฟันคือเครื่องหน้าที่จะบ่งบอกว่าเราสวยหล่อบุคลิกภาพดีหรือเปล่านะคะ และสุดท้ายฟันก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายค่ะ ถ้าเราไม่ดูแล มันก็จะค่อยๆเสื่อมถอยลง มาถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าในแต่ละด้านของฟันเนี่ยมันมีด้านอะไรบ้าง ฟันก็จะประกอบไปด้วย สามด้านหลักๆ นั่นคือด้านที่เราใช้เคี้ยว ด้านที่สองก็คือด้านนอก ด้านนอกในที่นี้ก็คือด้านที่มันชิดกับแก้ม ด้านที่มันชิดกับริมฝีปาก ส่วนด้านในก็คือด้านที่มันอยู่ชิดกับเพดานปาก ชิดกับลิ้น ส่วนแปรงสีฟัน แปรงที่ดีก็คือหน้าตัดตรง ข้อขนแปรงนุ่มไม่แข็งจนเกินไปนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ มาถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นที่การบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันก่อน เราเริ่มต้นแปรงจากด้านนอกของฟันนะคะ โดยการเอียงเข้าไปที่คอฟันที่ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะคะ มันจะรู้สึกได้ว่ามันเข้าไปในเหงือกแล้วอะ ขยับแปรงสั้นๆ เหมือนมันจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซี่นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอกระตุกแล้วเราก็ปัด ในฟันล่างก็คือปัดขึ้น ในฟันบนก็คือปัดลง เสร็จแล้วก็วนเข้าไปที่ด้านใน ด้านในนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเอียงมาก่อนมันอาจจะยากนิดนึงเรา ก็เอียงไปที่คอฟันแล้วก็กระตุกกระตุกด้านนอกเลยกระตุกกระตุกสั้นๆ แล้วก็ปัดลงมาเหมือนด้านนอกเลย ตรงฟันหน้าจะพิเศษหน่อย เพราะเราจะตั้งแปรงนะคะ ตรงนี้มันอาจจะกระเด็นนิดนึงนะคะ หมอก็จะแนะนำให้เราก้มหน้าลงไปในอ่าง หรือว่า ให้อยู่ห่างไกลจากกระจกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นกระจกก็จะเต็มไปด้วยรอยด่างพร้อย ส่วนฟันล่างเราก็ต้องก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ เอียงตั้งแปรงขึ้น แล้วก็ ขยับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน แล้วก็ปัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอแปรงด้านในกับด้านนอกเสร็จ เราก็จะมาแปรงด้านที่เราใช้เคี้ยว เราก็จะแปรงในแนวนอนในแนวหน้าหลังนะคะ ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปรงให้ครบทุกซี่เหมือนกัน สุดท้ายของการแปรงฟันก็คือมาแปรงที่ลิ้นนะคะ เราก็ตั้งแปรง แปรงให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราก็ลากออกมาประมาณสิบครั้ง หมอแนะนำว่าถ้าคนที่รู้สึกว่าอยากอ้วกเวลาแปรงลิ้นให้นึกถึงเรื่องอื่น หรือบางทีเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในใจ เวลาเราเบนความสนใจไปที่เรื่องอื่น เราจะอยากอ้วกน้อยลง ลักษณะการแปรงที่ไม่ถูกวิธีที่หมอจะเจอบ่อยๆในคนไข้ก็คือ คนไข้จะชอบแปรงแบบชักเข้าชักออก ชักเข้าชักออก ส่วนใหญ่ฟันจะสึกที่คอฟันเราจะเห็นเป็นลิ่มเป็นหลุมลงไปตรงแถวๆใกล้ๆขอบเหงือกนะคะ ฟันที่สึกลงไปเนี่ยมันก็จะสึกไปเรื่อยๆ ขัดไปทุกวันก็จะสึกลึกลงไปเรื่อยๆ จนถึงเนื้อฟัน พอ พอถึงเนื้อฟันเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกเสียวฟัน และยิ่งถ้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปรักษาเนี่ยมันก็จะสึกลงไปจนถึงประสาทฟันเนี่ยมันก็จะอุดไม่ได้แล้ว และในบริเวณที่คนไข้ส่วนใหญ่จะทำความสะอาดได้ไม่ค่อยดีนั่นก็คือบริเวณฟันหน้าล่างด้านในนะคะ ตรงบริเวณใกล้ลิ้น ในการวางแปรงฟันของคนส่วนใหญ่เนี่ยเราจะวางเป็นแบบ ตั้งตรงๆ แต่เราไม่ได้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ขนแปรงมันก็เลยไม่โดนฟันเท่าไหร่ อ่า ฉะนั้นถ้าจะให้ดีถ้าจะให้สะอาดจริงๆ เราต้องรู้สึกว่าขนแปรงมันเข้าไปในซอกเหงือก เราจะรู้สึกได้นะคะ แล้วก็ให้พยายามตั้งแปรงขึ้น ส่วนในฟันบนก็คือให้พยายามเอียงแปรงลง เพื่อให้ขนแปรงเนี่ยมันไปโดนตัวฟันนะคะ การใช้ไหมขัดฟัน เทคนิคส่วนตัวของหมอ หมอจะแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันก่อน เพราะว่าเวลาเราเอาไหมขัดฟันขัดเข้าไปตรงบริเวณซอกฟันเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาแปรงฟันต่อเนี่ย ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันจะเข้าไปเคลือบตรงเนื้อฟันที่เราขัด คราบจุลินทรีย์ออกไปแล้วได้เยอะกว่าประสิทธิภาพในการป้องกันฟันให้แข็งแรงเนี่ย มันก็จะทำได้ดีกว่านะคะ การใช้ไหมขัดฟันเราก็จะใช้ไหมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบเนาะ ใช้เป็นแบบเส้นเป็นม้วนแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบก้านที่มีปลายไหมอยู่ตรงปลาย ก่อนอื่นเราก็ดึงไหมขัดฟันออกมาประมาณหนึ่งฟุต หรือเราจะกะเท่ากับไม้บรรทัดยาวหนึ่งอันก็ได้นะคะ พอดึงไหมออกมาแล้วเราก็จะมาพันกับ นิ้วกลางนะคะ โดยใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัวนำทิศทางมันแบบนี้นะคะ เวลาใช้ไหมเราก็จะส่องกระจกไปด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเราขัดได้ตรงที่แล้วนะ เอามือนึงเข้าไปในปากแล้วก็อีกมือนึงอยู่นอกปากนะคะ เอาให้มันได้ระยะสั้นๆประมาณนี้เนาะ มันก็จะทำได้ถนัดขึ้น ถ้าระยะยาวเกินไปมันก็จะควบคุมทิศทางยากหน่อย เราก็ดันไหมขัดฟันเนี่ยให้ผ่านส่วนที่ฟันมันแน่นชิดกันนะคะ พอลงไปได้แล้วมันจะได้สองซี่ต่อหนึ่งซอกเนาะ เราก็ดันไหมเนี่ยให้โอบรอบซี่ฟันข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ถูขึ้นถูลง ถูขึ้นถูลงประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาโอบฟันอีกซี่หนึ่งครั้ง พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงออกผ่าน ที่เก่า หรือว่าเราจะปล่อยข้างหนึ่งแล้วก็ดึงออกก็ได้ ทำอย่างนี้ไล่ไปให้ครบทุกซี่ทุกซอกนะคะ การแปรงฟันในแต่ละวันก็จะแนะนำให้แปรงวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ ส่วนไหมขัดฟันใช้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนก็จะดีที่สุด และนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดฟันที่หมอนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เอาไปลองฝึกทำกันนะคะ จะได้ฟันสะอาดยิ้มดูดี กลิ่นปากไม่มีกันทุกคนค่ะ